Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
มาพูดคุยกันนะครับกับคุณยุทธวีชื่นบรรลือสุขนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจงานกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์จากบลจ.กรุงไทยนะครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณยุทธวีครับ
สวัสดีครับ
ผมเกริ่นไปนะครับมีนักลงทุนหลายท่านเนี่ยสนใจ กับ Cat Bond หรือว่าพันธบัตรภัยพิบัติครับว่าคืออะไรนะครับทำไมช่วงหลังนี้เนี่ย โลกของเรามีภัยพิบัติเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีความเสี่ยงมีความไม่แน่นอนมากขึ้นนะครับการลงทุนใน Cat Bond หรือว่าพันธบัตรภัยพิบัตินะครับจะช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับเรื่องของการลงทุนได้ยังไงบ้าง Cat Bond คืออะไรนะครับทำไมนักลงทุนจะต้องสนใจในตอนนี้ครับ
ครับ เอ๊ะคุณปั๊บอันนี้ผม share screen อยู่ป่ะฮะ ไม่ได้แชร์ใช่ไหม
ครับ ขึ้นแล้วครับ
อ๋อขึ้นแล้วนะครับ โอเค
ครับ
โอเค Cat Bond คืออะไรนะครับ คือจริงๆ ถ้าดูจริงๆมันจะมีคำพูดหนึ่งที่เขาชอบพูดติดปากกันอย่างหนึ่งก็คือ ILS นะครับ คือจริงๆคำว่า ILS กับ Cat Bond เนี่ยมันคล้ายกัน อยากให้เข้าใจสองคำนี้ก่อนนะครับ ILS เนี่ยคือตัว ย่อมาจาก Insurance Linked Security นะครับ ก็คือ หลักทรัพย์ที่เชื่อมโยงกับความเสี่ยงด้านประกันภัย นะครับ มันเป็นคำกว้าง มันเป็น umbrella term นะครับ ซึ่งภายใต้ ILS เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงประกันได้เกือบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันภัยพิบัตินะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึงภัยพิบัติ เราจะพูดถึง catastrophe bond นะครับ เวลาเราพูดสั้นๆเนี่ยเราจะพูดเฉพาะไอ้3ตัวแรกของคำว่า catastrophe ก็คือ CAT ก็คือ cat นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราเรียกว่า cat bond นะครับงั้นจริงๆ โดยหลักการเนี่ยมันก็คือ เหมือนกับคล้ายๆ เป็นพันธบัตรประเภทหนึ่งแหละที่เชื่อมโยงกับความเสี่ยงด้านประกันภัย ดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่เราจะได้ ก็จะมาจาก ผลลัพธ์จากการเกิดของประกันจากการเกิดของเรื่องของความเสี่ยงด้านภัยพิบัติต่างๆ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นเราในฐานะผู้ถือ cat bond ก็อาจจะต้อง จ่ายเรื่องของสินไหมทดแทนนะครับ เราคล้ายๆทำตัวเหมือนบริษัทประกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าภัยพิบัติไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็นผลตอบแทนจากเรื่องของเบี้ยประกันนะคือลองนึกภาพเหมือนกับตัวเราเป็นบริษัทประกันนะฮะ
ครับ
นะคือปกติเวลาเราซื้อประกันเนี่ย เราก็จะจ่ายเบี้ยประกันทุกๆปีใช่ไหมเหมือนคุณปั๊บซื้อประกันสุขภาพอะไรก็ตามนะครับ อันนี้เรากลับขากัน เราไปอยู่ฝั่งของบริษัทประกัน ก็คือผู้ถือ cat bond นะครับ ดังนั้นผลตอบแทนที่เราจะได้ก็คือเราได้เบี้ยประกันนะครับ ดังนั้นถ้าภัยพิบัติไม่เกิดขึ้นเราก็ได้เบี้ยประกัน แต่ว่าถ้าภัยพิบัติเกิดขึ้นเราก็ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทน อันนี้คือไอเดียของภาพ cat bond ครับ
ครับทีนี้แนวโน้มของการลงทุนใน Cat Bond เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับทั่วโลกเขาสนใจเรื่องนี้กันแค่ไหนเขาตื่นตัวกันแค่ไหนนะครับหรือว่ามีคนลงทุนเยอะหรือเปล่ากับ Cat Bond ครับ
โอเค คือ เอ๊ะอันนี้สไลด์ผมแชร์อยู่ใช่ไหมผมไม่แน่ใจโอเคน่าแชร์อยู่นะโอเคครับ
ใช่ครับ
จริงๆต้องบอกว่า Cat Bond เนี่ยมันเติบโตขึ้นทุกปีนะฮะคือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า เรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมันคาดเดาได้ยากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะผลกระทบเรื่อง climate change ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่อง climate change อย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของ ภูมิภาคเขาเรียกอะไรนะภูมิภาคต่างๆที่มันมีความหนาแน่นประชากรมากขึ้นหรือเรื่องเงินเฟ้อจริงๆมันมีผลเกือบหมดนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเราไปดูในภูมิภาคอย่างเช่นของฝั่งอเมริกาเหนือนะครับอย่างฝั่งอเมริกาง่ายๆนะครับถ้าเป็นรัฐที่โดนเรื่องของภัยพิบัติบ่อยๆเนี่ยก็คือรัฐฟลอริดานะครับถ้าลองไปดูแผนที่โลกเนี่ยจะเห็นว่าตัวรัฐฟลอริดาเนี่ยมันจะติดอยู่กับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่ง ถ้าเกิดเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ย คนที่โดนคนแรกก็คือฟลอริดานะทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเทียบสมัย 20 ปีที่แล้วกับณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าความหนาแน่นประชากรของฟลอริดาก็สูงขึ้นด้วยอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันประกอบกับเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งมันจะมีผลเรื่องต่อเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในแง่ของตึกรามบ้านช่องต่างๆใช่ไหมครับคือเวลาเราให้ประกันภัยพิบัติเนี่ยมันจะต้องดูเงื่อนไขว่าโอเค ครอบคลุมภูมิภาคตรงไหนนะครับ แล้วความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลเสียหายเมื่อเกิดภัยพิบัติมันขนาดไหนซึ่งตรงนี้มันต้องคำนึงถึงทุกอย่างในแง่ของความหนาแน่นประชากรเงินเฟ้อการเติบโตของ ในเชิงของเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วแรงของลมที่จะเข้ามาปะทะด้วยซึ่งฟลอริดาจริงๆเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ย พอหลายๆอย่างมันประกอบเข้ารวมกันเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพของบริษัทประกันที่ อาจจะเริ่มมี demand ที่จะพยายามขายความเสี่ยงนี้ออกไปเพราะว่า เรื่องความเสี่ยงภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงในเชิงวิทยาศาสตร์ทีนี้มันค่อนข้างมีการคาดเดาได้ยากในบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราไปสังเกตในช่วง 20 ปีที่ผ่านมามันจะมีเฮอริเคนที่แรงมากๆในสมัยประมาณปี 92 อันอย่างเฮอริเคนแอนดรูเนี่ย นะหรือถ้าสมมุติว่าช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีเฮอริเคนเอียนตอนปี 2022 นะครับหรือเฮอริเคนไอดาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเฮอริเคนพวกนี้เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรงแต่ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นมันต่ำนะครับแต่มันจะถือว่าเป็น tail risk ประเภทหนึ่งซึ่งพอมันคาดเดาได้ยากปุ๊บเนี่ยแล้วบริษัทประกันก็เริ่มตระหนักว่าโอเคเรื่องของเงินทุนจริงๆตัวเองเนี่ยก็ต้องบริหารให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยวิธีการหนึ่งที่เขาจะทำก็คือโอนความเสี่ยงออกมานะครับซึ่งพอเอาปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้ามาประกอบรวมกันเนี่ยมันทำให้เห็นภาพว่า demand ของบริษัทประกันเนี่ยที่เขาจะความเสี่ยงมันสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบที่เป็น
ครับ
cat bond ที่มี volume หรือมีปริมาณของขนาดตลาดที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีซึ่งจากหน้านี้ที่ผมโชว์อยู่นะครับจะเห็นว่า ไอ้แท่งสีส้มเนี่ยมันคือปริมาณ outstanding นะก็คือปริมาณ cat bond ที่เทรดอยู่ในตลาดรองนะปัจจุบันเนี่ยมันมีปริมาณอยู่เท่าไหร่
ครับ
นะส่วนไอ้แท่งสี น่าจะเป็นสีดำๆน้ำเงินเข้มนะฮะอันนั้นจะเป็นจำนวน cat bond ที่ออกใหม่ในแต่ละปีนะครับจะเห็นว่าในแนวระยะยาวนะครับมันจะเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วเป็นไปได้ว่ามันจะยังขึ้นต่อไปทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้า demand ของบริษัทประกันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโดยตามหลักเศรษฐศาสตร์ ตัวค่าเบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเพราะว่าเขาจะต้อง จ่ายเบี้ยประกันสูงขึ้นเพื่อดึงดูดเงินทุน ให้ได้มากขึ้นถูกไหมฮะถ้าคนแย่งกันที่จะขายประกันออกไปขายความซื้อความคุ้มครองหรือขายตัว cat bond ออกไปเนี่ยมันจะยิ่งดันให้ไอ้ตัว spread หรือค่าตัวพรีเมียมจากเบี้ยประกันเนี่ยจะยิ่งสูงขึ้นตามฉะนั้นเทรนด์ที่เราเห็นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่า cat bond มันมีแนวโน้มจะเติบโตไปได้เรื่อยๆด้วยปัจจัยหลายๆที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้าและทำให้ผลตอบแทนมีแนวโน้มที่อาจจะอยู่ในระดับที่สูงไปได้ในระยะยาวด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับถ้าเปรียบเทียบ Cat Bond กับ พันธบัตรทั่วไปที่นักลงทุนเนี่ยลงทุนกันนะครับ แนวโน้มเรื่องของความเสี่ยงเป็นยังไงบ้างเสี่ยงกว่าหรือเปล่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเรื่องของผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับทำไม Cat Bond เนี่ยถึงมีความน่าสนใจไม่เหมือนกับพันธบัตรทั่วไปครับ
จริงๆมันแตกต่างกันแบบมีนัยสำคัญมากครับคือต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่เราต้องรับความเสี่ยงก็คือแน่นอน credit risk แน่นอน default risk แน่นอนถูกไหมฮะเวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องลุ้นว่าเอ๊ะคนที่ออกตราสารมาเนี่ยงบการเงินเขาจะมีกระแสเงินสดมาจ่ายดอกเบี้ยให้เราได้ไหมมันเป็นเรื่องของสุขภาพทางการเงินถูกไหมแต่ว่าพอเราพูดถึง cat bond เนี่ยมันจะแตกต่างกันลองดูสไลด์ที่ผมโชว์อยู่ก็ได้หน้าที่6เนี่ยนะครับก็คือว่า ตัวเนี้ยมันเป็นโครงสร้างที่ทำให้ cat bond เนี่ยมันแตกต่างกับพวกหุ้นกู้พันธบัตรชัดเจนมากสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างก็คือตัว SPV นะ SPV ตรงกลางเนี่ย SPV คือใครก็คือ นิติบุคคลเฉพาะกิจนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะย่อมาจากคำว่า Special Purpose Vehicle นะครับคือต้องเข้าใจกระบวนการนี้ก่อนว่าเวลาบริษัทประกันเขาจะโอนความเสี่ยงออกมาเนี่ย ผ่านออกมาเป็นรูป cat bond เนี่ยเขาไม่ได้ออกตรงๆเขาไม่ได้เป็น issuer หรือคนออกตราสารตรงแต่เขาจะแต่งตั้ง SPV ขึ้นมาเป็นนิติบุคคลเฉพาะกิจเพื่อ เป็นเหมือนนิติบุคคลที่มีจุดประสงค์ในการออก cat bond เพียงอย่างเดียวนะครับเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็นกำแพงกั้น กำแพงกั้นในแง่ที่ว่าถ้าเกิดสมมติบริษัทประกันเกิดล้มละลายขึ้นมาหรือเกิด default ขึ้นมา SPV จะไม่มีผลอะไรกับสุขภาพทางการเงินของบริษัทประกันนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลา SPV ออก cat bond แล้วเกิดบริษัทประกันเกิดเขามี credit event เกิดขึ้นเนี่ยคนที่ถือ cat bond ก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรดังนั้นเนี่ยมันเป็นการกำแพงกั้นเอา credit risk และ default risk ออกไป นะซึ่งถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นว่าคนที่อยู่ด้านขวาคือเราเนี่ยในฐานะกองทุนนักลงทุนเนี่ยก็คือเป็นผู้ซื้อ cat bond ถูกไหมฮะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือบริษัทประกันก็คือผู้ซื้อผู้ที่ขาย cat bond ก็คือผู้ซื้อความคุ้มครองแหละก็คือเอาความเสี่ยงโอนออกมาให้ตลาดทุนนะครับทีนี้ถ้าดู flow เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบของผลตอบแทนที่เราจะได้นะฮะคือแน่นอนว่าเวลาบริษัทประกันโอนความเสี่ยงออกมาเนี่ยถ้าดูจากไอ้ตัวเส้นลูกศรสีฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าเขาต้องจ่ายพรีเมียมออกมาด้วยนะครับคือแน่นอนเขาโอนความเสี่ยงเขาก็ต้องจ่ายเบี้ยประกันออกมาเป็นตัวชดเชยนะครับ
ครับ
SPV ได้รับประกันได้รับเบี้ยประกันออกมาเนี่ย SPV ก็จะโอนมาให้กับกองทุนนักลงทุนดังนั้นเนี่ย เราในฐานะนักลงทุนกับกองทุนเนี่ย ก็จะได้ผลตอบแทนจากเบี้ยประกันอันนี้คืออย่างแรกนะครับแต่จริงๆมันจะมีผลตอบแทนอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ตัวกล่องสีส้มข้างบนนะฮะคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่า flow เนี่ยปกติเวลาเราลงทุนเนี่ยเงินที่จ่ายไปให้ในการซื้อ cat bond เนี่ยเงินมันจะไม่ได้ไปที่ทางบริษัทประกันแต่มันจะเข้าไปอยู่ตัวไอ้กล่องสีส้มก็คือตัวบัญชีหลักประกันนะครับคือบัญชี collateral account มันวางไว้ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็นหลักประกันว่าโอเคถ้าสมมติเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับแล้วเข้าเงื่อนไขนะบริษัทประกันที่อยู่ด้านซ้ายล่างเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะดึงเงินเนี่ยเอามาใช้เพื่อชดเชยในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ นะแต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเขาก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาหยิบเงินตรงนี้อันนี้พูดง่ายๆก็คือว่าเอาเงินตรงนี้มาวางไว้เพื่อเป็นหลักประกันเมื่อเกิดอีเวนต์ด้านภัยพิบัตินะครับแต่ทีนี้ไอ้เงินที่มาวางไว้ในกล่องสีส้มเนี่ยมันจะไม่ได้วางไว้เฉยๆนะครับแต่ว่ามันจะเอาไปลงทุนต่อด้วยนะแต่ว่าโดยสัญญาเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนในส่วนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับสภาพคล่องสูงที่สุดซึ่งที่เขา ลงทุนกันเป็นหลักเลยมากกว่า 95% ขึ้นไปก็คือพวก Money Market นะครับพวก Treasury Bill พันธบัตรรัฐบาลอายุสหรัฐอายุสั้นนะครับแบบ1เดือน3เดือนนะครับงั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นผลตอบแทนที่เราได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งงั้นมันจะมี2ส่วนก็คือเบี้ยประกัน นะครับแล้วก็ผลตอบแทนจาก Money Market หรือพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับแต่ทีนี้ผมอยากให้ข้อสังเกตตรงนี้ว่าพอมันเป็นการลงทุนไอ้ตัวกล่องสีส้มที่เป็นระยะสั้นสั้นๆมากๆเนี่ยมันจะมีลักษณะผลตอบแทนเป็นคล้ายๆแบบอัตราดอกเบี้ยลอยตัว
ครับ
นะคำว่าลอยตัวก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า floating rate ใช่ไหมความหมายก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นหรือลงเนี่ยผลตอบแทนตรงนี้มันจะขึ้นหรือลงตามไปด้วยดังนั้นผมจะบอกงี้ว่าธรรมชาติของ Cat Bond เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของอัตราดอกเบี้ยลอยตัว นะเพราะมันจะมีไอ้กล่องสีส้มที่มันสร้างผลตอบแทนแบบ Money Market มาให้เราด้วยเพราะฉะนั้น2ส่วนนะฮะก็คือพรีเมียมเบี้ยประกันที่เราได้จากการที่บริษัทประกันโอนความเสี่ยงมาให้นะอย่างที่2คือตัว Money Market ซึ่งเป็นคล้ายๆ floating rate นะครับดังนั้นถ้ามันเป็น floating rate ความหมายคืออะไรความหมายก็คือว่า ในแง่ของความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยของ Cat Bond มันจะไม่มีเลยนะเพราะมันเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวดังนั้นธรรมชาติตามทฤษฎีก็คือว่า
ครับ
duration มันเกือบศูนย์ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดแตกต่างอีกอันหนึ่งที่มันแตกต่างกับพวกพันธบัตรรัฐบาลที่ duration มันอาจจะสูงหน่อยอาจจะมีmaturity ที่มันคงที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นมันจะมี2ส่วนนะก็คือว่าอย่างแรกคือมันแทบจะไม่มี credit risk หรือ default risk เหมือนกับพันธบัตรรัฐบาลหรือตัวหุ้นกู้นะอย่างที่2คือ duration เกือบศูนย์นะครับก็อันนี้น่าจะเป็น2ส่วนหลักที่มันแตกต่างกับพันธบัตรทั่วไป
ครับ
ครับ
ครับฟังดูนักลงทุนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับถึงกลไกในการ แสวงหาโอกาสการลงทุนแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงของ Cat Bond นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะลงทุนใน Cat Bond ครับ ทางบลจกรุงไทยครับมีกองทุนอะไรบ้างที่จะตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนสำหรับคนที่ มองหาโอกาสการลงทุนใน Cat Bond ตอนนี้ครับ
ครับคือ เดี๋ยวนะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าตัว ตัวกองทุนที่เรากำลังจะจัดตั้งเนี่ยนะครับเรากำลัง IPO อยู่นะฮะวันที่ 14 ก็คือเริ่มเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็ไปจบวันที่
ครับ
21 นี้นะครับเรามี 2 กองทุนก็คือ KT Cat Bond UI กับ KT Cat Bond UH UI อีกหน้าหนึ่งนะครับมันจะมี 2 หน้าผมแยกกัน 2 หน้า 2 กองทุนนะฮะถามว่าทำไมมี 2 กองทุนเพราะว่าเราปรับให้เป็นลักษณะกองทุนหนึ่งคือมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนอีกกองหนึ่งคือไม่มีเลยนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับทางลูกค้าในการที่จะรับความเสี่ยงด้านค่าเงินด้วยเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่มุมมองของลูกค้าในความชอบส่วนตัว นะซึ่ง 2 กองทุนเนี่ยเราจะลงทุนใน Master Fund ที่ ชื่อว่า Schroder นะครับชื่อกองเต็มเนี่ยของ Master Fund เนี่ยก็คือ Flexible Cat Bond Fund ของ Schroder นะฮะซึ่งกองทุนนี้ก็จะเน้นลงทุนเฉพาะ Cat Bond อย่างเดียวซึ่งCat Bond เนี่ยที่กองทุนเน้นลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Cat Bond ที่เทรดในตลาดรองมีสภาพคล่องนะครับจริงๆต้องบอกงี้ครับว่าใน ILS เนี่ยในโลกของ ILS นะฮะ มันจะมี Cat Bond หรือมีพวกอื่นๆที่ลิงก์กับเรื่องความเสี่ยงภัยพิบัติจำนวนมากอีกหลากหลายรูปแบบซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบที่เรียกว่า ซื้อขายนอกตลาดคือไม่มีสภาพคล่องนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะมี
ครับ
spread ที่สูงกว่าก็ได้อาจจะมีลักษณะคุณลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่กองทุนหลักของเราเน้นอย่างเดียวก็คือตัว Cat Bond ที่มีสภาพคล่องในตลาดรองนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมอาจจะต้อง ให้เป็นข้อสังเกตก็คือว่ากองทุนนี้จะไม่ได้มีสภาพคล่องเป็นรายวันคือลูกค้าสามารถส่งคำสั่งได้ทุกวันนะครับแต่ว่าการส่งคำสั่งจะเป็นลักษณะการส่งคำสั่งล่วงหน้านะครับแล้วก็จะต้องไปดูในตารางกำหนดการของทาง Website ของทางบลจ.ที่จะมีประกาศอยู่นะฮะว่าซื้อขายช่วงนี้จะไปตกในเรื่องในวันจะทำการซื้อขายวันไหนซึ่งเราจะทำเป็นวันทำการซื้อขายเนี่ย2ครั้งต่อเดือน นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้อง
ครับ
สอบถามเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
ครับไปดูนโยบายการลงทุนของทั้งสองกองนี้หน่อยครับ
โอเคครับก็นโยบายจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าโดยหลักแล้วก็คือเน้นเฉพาะ Cat Bond นะครับคำว่าเน้น Cat Bond เนี่ยก็คือเน้นเฉพาะ Cat Bond ที่มีตลาดรองก็คือมีซื้อขาย มีราคาเป็นรายอาทิตย์คือต้องบอก Cat Bond พวกนี้เนี่ยจริงๆถ้าเป็นนอกตลาดเนี่ยมันจะแทบจะไม่มีราคาซื้อขายให้เราเห็นเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็น Cat Bond ที่กองทุนเน้นลงทุนเนี่ยจะเป็น Cat Bond ที่มีราคาซื้อขายเป็นรายอาทิตย์นะดังนั้นเราจะเห็นราคาจริงๆถ้าใครมี Bloomberg อาจจะลองเข้าไปดูมันก็จะมีข้อมูลอยู่ด้วยเหมือนกันในบาง Cat Bond บางตัวนะครับแต่บางตัวอาจจะไม่ได้อยู่ใน Bloomberg นะแต่ว่าโดยหลักการก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นอันนี้คือภาพกว้างๆเลยครับ
ครับ
ครับ
ไปดู เรื่องของผลตอบแทนในอดีตบ้างนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆแล้วเนี่ย Cat Bond ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ยถ้าไปดู Cat Bond ในอดีตนะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ดูหน้านี้ก็ได้นะครับคือ จริงๆอันนี้เราเอาข้อมูลของทาง Schroder เขาคำนวณออกมานะครับ ย้อนหลังไปประมาณ20กว่าปีนะฮะ25ปีโดยประมาณนะจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยผลตอบแทนของ Cat Bond เนี่ยมันไม่ได้ด้อยไปกว่า asset class อื่นๆเลยนะคือถ้าเราเทียบในตารางเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละคอลัมน์มันจะเป็น asset class แต่ละประเภทใช่ไหมฮะจะมี equity IG bond blah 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 ไปนะครับซึ่ง Cat Bond จริงๆสังเกตว่ามันด้อยกว่าแค่หุ้นนะฮะหุ้นก็คือ equity เนาะ Cat Bond เนี่ย20กว่าปีเนี่ยผลตอบแทนต่อปีมันตกประมาณ 7.4% นะครับ ด้อยกว่าแค่หุ้นหุ้นมันประมาณเกือบ10นะครับสูงกว่า IG bond นะสูงกว่า high yield สูงกว่า commodity สูงกว่าเกือบหมดเลยนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าไปเทียบกับไอตัวค่าความผันผวนคือ volatility เนี่ยจะเห็นว่า cat bond เนี่ยต่ำกว่า asset class เกือบทุก asset class เลยเรียกว่าต่ำที่สุดเลยละกันถ้าเทียบในตารางนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาผลตอบแทนมาปรับด้วยความเสี่ยงจะเห็นว่า cat bond เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีพอสมควร นะและอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวเรื่องของเดือนที่มีผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยไอ้ตัวแถวที่4ของในตารางนะฮะจะเห็นว่ามันเป็นการวัดค่า
ครับ เหมือนคุณยุทธวีเสียงจะหายไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพูดถึงนะครับว่า Cat Bond เนี่ยเรื่องของผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากข้อมูลนะครับเราก็จะเห็นว่า ผลตอบแทนของ Cat Bond เนี่ยจะมีการจ่ายดอกเบี้ยนะครับสูงกว่า พันธบัตรหรือว่าตราสารหนี้ทั่วไปด้วยสำหรับการรับความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่เพิ่มมากขึ้นมานะครับคุณยุทธกลับมาแล้วนะครับ
อ๋อขออภัยครับเมื่อกี้อาจจะมี
นะครับ เชิญต่อเลยครับ
โอเค ต่อเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าสมมติว่าดูจะ row ที่4ก็คือแถวที่4เนี่ยจะเห็นว่า cat bond มีความสม่ำเสมอมากกว่า asset class อื่นชัดเจนนะเพราะว่าจำนวนของเดือนที่มีผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ย เป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในเมื่อเทียบกับ asset class อื่นๆดังนั้นจริงๆถ้าเราเทียบกับผลตอบแทนในอดีตในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า cat bond ถือว่ามีเสน่ห์พอสมควรนะครับและจริงๆถ้าเราวัดเป็นลักษณะแบบภาพเนี่ยนะฮะภาพที่ผมโชว์อยู่เนี่ยคือถ้าวัดเป็นแกนตั้งกับแกนนอนที่คือแกนตั้งเนี่ยวัดเป็นผลตอบแทนคือยิ่งสูงยิ่งดีแกนนอนคือวัดค่าความผันผวนคือยิ่งมาฝั่งซ้ายยิ่งดีเพราะแปลว่าความผันผวนยิ่งน้อยนะจะเห็นว่าถ้าเราเอา asset class อื่นๆมาวัด เรียงกันร่วมกับ cat bond เนี่ยจะเห็นว่าไอ้ asset class อื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ในแกนระนาบคล้ายๆกันเพราะต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่า asset class ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะลิงก์กับเรื่องของภาคการเงินภาคเศรษฐกิจอยู่แล้วเรื่องเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆไม่มากก็น้อยดังนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นลักษณะของการอยู่ในแกนระนาบเดียวกันแต่ cat bond เนี่ยมันลิงก์กับเรื่องของภัยพิบัติอย่างเดียวถูกไหมฮะรัฐบาลทรัมป์จะทำอะไรไม่เกี่ยว นะฮะเงินเฟ้อจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวนะมันขึ้นอยู่กับว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นหรือเปล่าและเกิดขึ้นจะแรงขนาดไหนนะครับดังนั้นเนี่ย cat bond มันเลยฉีกตัวเองขึ้นมาอยู่ข้างบนอันนี้จริงๆมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับการกระจายความเสี่ยงด้วยอันนี้คืออันนึงที่เราอยากจะแนะนำทางนักลงทุนทุกท่านเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของ portfolio ในแง่ของผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงใน cat bond เป็นตัวหนึ่งที่จริงๆมองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ มาดูต่อครับถ้าเกิดนักลงทุนฟังแล้วเนี่ยสนใจอยากจะลงทุนในกองทุน KT Cat Bond นะครับ กองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนประเภทใดบ้างแล้วก็ถ้าเกิดเราจะวางแผนในการลงทุนเนี่ยนะครับควรจะมีวิธีในการจัดสรรสัดส่วนพอร์ตการลงทุนยังไงครับเพื่อให้ Cat Bond เนี่ยสามารถกระจายความเสี่ยงแล้วก็สร้างผลตอบแทนในภาวะที่ตลาดผันผวนได้ครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าในแง่ของการลงทุนของตัวกองทุน KTAM เนี่ยเราจะจัดเป็นกองทุนประเภท UI นะครับก็คือสำหรับนักลงทุนรายใหญ่พิเศษ
ครับ
นะตรงนี้ก็จะเป็นตามเกณฑ์สำนักงานกลต.ก็จะถือว่าเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าในเกณฑ์เนี่ยจะมองว่าเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงแบบซับซ้อนนะครับและมีความเสี่ยงสูงดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูง นะเพราะว่าโอเคต้องยอมรับว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่กองทุน NAV ของกองทุนเนี่ยอาจจะมีการปรับลงมาได้นะครับแต่ว่าต้องบอกงี้ว่าในช่วงที่ผ่านมาตอนที่เกิดเฮอริเคนแรงๆอย่างตอนเฮอริเคนเอียนปี 2022 เนี่ย
ครับ
มันเป็นเฮอริเคนที่แรงสุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเกือบแรงสุดแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะติดอันดับ2อันดับ3ของประวัติศาสตร์เนี่ยกองทุนเนี่ยติดลบไปประมาณสัก 8% กว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันนึงที่ทำให้เราเห็นภาพเนาะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แรงๆเนี่ยความเสี่ยงมันจะอยู่ประมาณนี้อาจจะถามว่าในอนาคตอาจจะแรงได้มากกว่านี้ไหมหรืออาจจะแรงน้อยกว่านี้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงแต่ว่า
ครับ
อยู่ในบนความเสี่ยงที่มันไม่เหมือนกับความเสี่ยงกองทุนประเภทอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าจริงๆถึงแม้จะมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าความเสี่ยงมันไม่เหมือนความเสี่ยงประเภทอื่นเนี่ยมันช่วยกระจายความเสี่ยงชัดเจนนะครับ
ครับ
ถามว่าเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนก็อย่างที่ผมบอกคือรับความเสี่ยงได้สูงถามว่าถ้าอยากลงทุนแล้วจะจัดพอร์ตเนี่ยควรจะวางน้ำหนักยังไงเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า คำแนะนำของเราเนี่ย เรียกว่าเป็นไปตามความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วกันแต่ว่าถ้าเอาเป็น guideline คร่าวๆเนี่ยเรามองว่าอาจจะสำหรับ นักลงทุนที่อาจจะมีพอร์ตที่มีน้ำหนักส่วนหนึ่งในตราสารหนี้เนี่ยอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งสัก 10% ของฝั่งของตราสารหนี้เนี่ยมาไว้ที่ Cat Bond มันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะในแง่ของเรื่องของผลตอบแทนโดยองค์รวมของภาพ
ครับ
portfolio นักลงทุนนะครับ
ครับระยะเวลาในการถือครอง Cat Bond นี่เราต้องวางไทม์ไลน์ยังไงครับ
อ๋อโอเค ไทม์ไลน์เนี่ยจริงๆเราคิดว่าน่าจะอย่างน้อยหลักปีนะเพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าพอ Cat Bond เนี่ยมันลิงก์กับเรื่องภัยพิบัติพอมันลิงก์ภัยพิบัติแน่นอนมันลิงก์กับเรื่องของภาคฤดูกาลเนาะมันมี seasonal factor ของมันนะครับจริงๆต้องบอกว่าโดย underlying ของภัยพิบัติที่กองทุนรับอยู่เนี่ยมันจะเกี่ยวกับลมค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณ 50-60% นะครับคำว่าเกี่ยวกับลมคืออะไรก็คือพวกพายุเฮอริเคนไซโคลนต่างๆเนาะซึ่งพวกนี้มันมี
ครับ
seasonal factor โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยมันจะมี Atlantic Hurricane Season ในช่วงประมาณครึ่งปีหลังประมาณแบบเดือนกันยาตุลาจะพีคมากนะครับลองสังเกตข่าวพวก สภาพภูมิอากาศกันแล้วช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คึกคักเป็นพิเศษในแง่ของกิจกรรมด้านลมนะครับงั้น ตรงนี้มันจะทำให้ NAV ของกองอาจจะแกว่งได้หน่อยในช่วงประมาณนี้ครึ่งปีหลังนะครับทีนี้ พอมันแกว่งได้หน่อยเนี่ยมันแปลว่าตลาดก็จะรับรู้ความเสี่ยงได้สูงเพราะฉะนั้นช่วงนั้นจริงๆเนี่ยต้องสังเกตว่า spread ของกอง Cat Bond เนี่ยมันจะสูงขึ้นเป็นพิเศษด้วยทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะคิดได้2ทางก็คือว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงช่วงนี้ไหมเพราะว่าช่วงนี้แกว่งสูงแต่ว่ามันก็แปลว่าเราอาจจะพลาดช่วง spread สูงด้วยนะแต่หรือว่าเราอาจจะไม่หลีกเลี่ยงช่วงนี้เราไปลงทุนช่วงนี้รับความเสี่ยงไปมันได้ทั้งสองทางดังนั้นสำหรับเราคำแนะนำก็คือว่าเราลงทุนให้ครบ cycle ดีกว่าเพราะว่าที่ผมโชว์ไอ้เรื่องผลตอบแทนย้อนหลังเมื่อกี้ 7% กว่าเมื่อเทียบกับ asset class อื่นๆจริงๆมันคุมทั้ง
ครับ
cycle ถูกไหมคือถ้าเราไปเลือก selective เฉพาะเอาช่วงที่ ฤดูกาลมันน้อยความเสี่ยงมันน้อยเนี่ยแบบนั้น spread มันต่ำผลตอบแทนที่เราได้อาจจะต่ำตามแต่ถ้าเราลงทุนครบ cycle เนี่ยเราอาจจะได้อะไรที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเห็นในเมื่อ 25 ปีที่ผ่านมานะครับงั้นจริงๆถ้าจะลงทุนให้ครบ cycle เนี่ยอย่างน้อยคือ1ปีอยู่แล้วนะครับก็คือให้ครบทั้งปีนะน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
ครับ ได้ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกองทุน KT CatBond -UI เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของ IPO ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะลงทุนในกองทุนนี้นะครับมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆสามารถติดต่อสอบถามเข้ามายังทางบลจ.กรุงไทยได้นะครับจะทาง call center ก็ได้นะแล้วถ้ามีอะไรเดี๋ยวเขาคงติดต่อมาทางทีม
ครับ
Product อยู่แล้ว นะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆ
ครับ ครับ
จริงๆก็มีเรื่องพวก ค่าธรรมเนียมอะไรจริงๆเราสามารถเข้าไปดูใน Website ได้จริงๆเรามีอัปโหลดพวก Presentation Deck อะไรต่างๆไว้อยู่แล้วนะฮะ จริงๆที่ผมโชว์วันนี้กับทาง Finnomena เนี่ยบางหน้าก็จะมีอยู่ ใน Website ด้วยลองเข้าไปดูกันได้นะครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แล้วก็ จะมีเรื่องค่าธรรมเนียมเรื่องอะไรพวกนี้นะก็ลองไปศึกษาดูกันได้นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็โทรมาสอบถามทาง call center ได้ครับ
ได้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ IPO นะครับตั้งแต่วันที่14นะครับคือเมื่อวานนี้เป็นวันแรก ครับ
เมื่อวานเป็นวันแรกครับ14
ครับ
ครับ
ถึงวันไหนครับสำหรับ IPO ครับ
21ครับ21ตุลาคมครับ
ครับก็ทั้ง2กองเลยนะครับทั้ง KT CatBond -UI แล้วก็ KT CatBond UH -UI ด้วยนะครับ14ถึง21ตุลาคมนะครับเป็นวัน IPO นะครับสำหรับทั้ง2กองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาหน่อยฮะวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณ ยุทธวีนะครับ ที่จะมาตอบคำถามนะครับใครที่สนใจลงทุนกองทุน Cat Bond เนี่ยหรือว่ากองทุนอื่นนะครับของบลจ.กรุงไทยเนี่ยก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาถามได้นะครับเดี๋ยวไปดูคำถามกันหน่อยฮะ ก็ คุณผู้ชมคุณลีนาลีนะครับถามว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์พายุเฮอริเคนเกิดขึ้นจะส่งผลกับกอง Cat Bond ยังไงบ้างครับ
โอ้คำถามดีมากเลยฮะจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดตรงนี้นิดนึงนะคือมันมีรายละเอียดเยอะนะฮะแต่ว่าไหนๆถามตรงนี้แหละอย่างผมโชว์หน้าหนึ่งแล้วกันขออนุญาตโชว์สไลด์อีกหน้าหนึ่งนะสไลด์7นะครับโอเค ต้องบอกว่าบางคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดภัยพิบัติปุ๊บ คนถือ cat bond จะกระทบเสมอจริงๆต้องบอกไม่ใช่ไม่จริงเสมอไปครับเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขหนึ่งคือต้องดูว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมันแรงหรือเปล่านะครับซึ่งหน้าเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างว่าโครงสร้างของ cat bond จริงๆมันทำงานยังไงนะครับคือถ้าสมมติว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้วบริษัทประกันเขาไปประเมินแล้วโอเคเข้าเงื่อนไขผลเสียหายเท่านี้มันก็ต้องไปดูว่าแล้วมันเสียหายเกินในจุดที่เป็นเงื่อนไขของ cat bond หรือเปล่าคือถ้าดูหน้านี้จะเห็นว่า มันจะมีเส้นแบ่งตรงนี้นะฮะคือ800ล้านตรงระหว่าง กล่องสีส้มกับกล่องสีน้ำเงินเข้มนะฮะความหมายก็คือหน้านี้ยกตัวอย่างประมาณว่าถ้าผลเสียหายเกิน800ล้าน นะฮะสมมติเสียหาย 120 ล้านไอ้ส่วนที่เกินมาเป็น20ล้านนั่นน่ะมันถึงจะเข้าไปกระทบกับเงินทุนของ Cat Bond นะฮะแต่ถ้าสมมติผลเสียหายไม่ถึง800ล้านนะคนที่ถือ Cat Bond จะไม่กระทบอะไรเลยดังนั้นเนี่ยผมจะสื่ออย่างนี้ว่านอกจากว่าดูว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นไหมต้องดูด้วยว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแรงหรือเปล่าเพราะผมต้องบอกงี้ว่าเฮอริเคนเกิดขึ้นทุกปี ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกปีเหมือนไฟป่าตอนต้นปีที่
ครับ
LA ก็เกิดขึ้นถูกไหมคนที่ถือ Cat Bond บางคนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับว่าการต่อรองสัญญาระหว่าง Fund Manager ของกองทุนกับคนที่ขาย Cat Bond เนี่ยเขาต่อรองกันยังไง นะดังนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นทุกปีแต่มันไม่ใช่ทุกปีที่ Cat Bond ได้รับผลกระทบนะครับหลายๆครั้งเนี่ยผลกระทบอาจจะอยู่แค่หลักร้อยจาก200อย่างเงี้ยมันจะไม่ไปกินเงิน Cat Bond นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเฮอริเคนเอียนเฮอริเคนไอด้าอย่างช่วงที่ผ่านมาที่มันแรงมากๆอันนี้อาจจะกระทบบ้างนะครับก็ต้องไปดูตรงเงื่อนไขตรงนี้ด้วยซึ่งถ้า guideline คร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละฮะตามหน้าที่ยกตัวอย่างก็คือว่า
ครับ
ถ้าผลเสียหายเนี่ยถ้าเราเห็นสมมติเห็นในข่าวนะบอกว่าโอเคผลเสียหายเกิน800เกิน 1,000 ล้านขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยสมมติฐานได้ว่าอาจจะกระทบ cat bond ที่กองทุนถือแล้วนะแต่ถ้าสมมติว่าผลเสียหายอยู่แบบหลักร้อย200เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกือบ 100% คือมันจะไม่กระทบกับ cat bond เพราะส่วนใหญ่มันจะเกิน
ครับ ไปดูคำถามเพิ่มเติมต่อนะครับ ไปดูคำถาม ที่คุณผู้ชมถามเข้ามานะครับ ก็มีหลายคำถามครับมีถามเรื่อง คอนเซปต์ของ Cat Bond นะครับ มีถามมาเรื่องของ ทิศทางแล้วก็นโยบายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันนะครับ กับคุณยุทธวีจากบลจ.กรุงไทยครับ ที่มาแนะนำเรื่องการลงทุนใน Cat Bond นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ IPO นะครับตั้งแต่วันที่14ถึง21ตุลาคมนี้นะครับไปดูคำถามเพิ่มเติมครับคุณยุทธวีครับ
ครับโทษทีครับเมื่อกี้เน็ตหลุดมาฮะใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมถามมา ครับ ครับ
ขออภัย
ถามถึงคอนเซปต์ของ Cat Bond หน่อยครับบอกว่าคอนเซปต์เหมือน CDS ตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าต่างกับ CDS ยังไงครับ
จริงๆมันคล้ายกันในแง่ของการที่โอนความเสี่ยงเนาะมันคือ
ครับ
CDS มันเป็นเครื่องมือในการโอนความเสี่ยงประเภทหนึ่งเนาะ Cat Bond ก็เหมือนกัน Cat Bond เป็นเครื่องมือสำหรับบริษัทประกันในการโอนความเสี่ยงไปยังตลาดทุนนะครับก็ถ้าตอบว่าคอนเซปต์คล้ายๆกันไหมโดยไอเดียใช่คล้ายๆกันครับ
ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ Cat Bond เนี่ยรายย่อยไม่สามารถซื้อได้นะครับ
ใช่ซื้อไม่ได้ครับก็ต้องเป็น Ultra High Net Worth Investor ครับ
ครับ เงินลงทุนขั้นต่ำครับเป็นยังไงบ้างครับ
อยู่ที่ 10,000 บาทครับทั้ง2กองทุนเลยครับ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าซื้อครั้งถัดไปนี่ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไรครับ
1 บาทครับ
ครับมีขั้นต่ำเรื่องของการขายด้วยไหมครับ
ก็ อยู่ที่ 10,000 เหมือนกันฮะ
ได้ครับ
ครับ
นะคุณผู้ชมคุณมณีพรถามย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่าควรจะมี Cat Bond กี่เปอร์เซ็นต์ในพอร์ตดีครับ
ครับ จริงๆคำแนะนำของเราคือสมมุติว่าลูกค้ามีการถือตราสารหนี้อยู่ถูกไหมครับสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าลูกค้าถือสมมุติ
ครับ
50% ของพอร์ตอีก 50% เป็นหุ้น นะครับ50%ไอ้ตราสารหนี้ตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าแบ่งสัก 10% มาทำ allocation เฉพาะตราสารหนี้เพื่อ enhance มันขึ้นมาเฉพาะไอ้ตรง allocation ตรงนั้นนะเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการปรับเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเรื่องของการหาผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงให้มันสูงขึ้นด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ฝั่งของ allocation บนตราสารหนี้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเราคิดว่านั่นเป็นคำแนะนำที่น่าจะดีที่สุดครับ
ได้ครับก็เป็นคำถามที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับกับคุณ ยุทธวีชื่นบรรลือสุขนะครับจากบลจกรุงไทยนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณยุทธวีมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ